เคยหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้น้อย
ทำไม
พี่เขาพูดแบบนี้เขาชอบมึงเลย
รู้ได้ยังไง
เขาเอาตีนชี้หน้ามึงแล้วเนี่ย
เอาแต่จริงๆนะมาที่นี่
ครับผม
มาที่นี่เห็นคุณแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหลังจากโควิดก็สบายใจ
ครับผม ก็เริ่มมีงานเริ่มมีความบันเทิงให้ดูกัน
เริ่มมีความบันเทิง
ครับ
แต่กูจะหมดความกูจะทุกข์ก็วันนี้อีกวันหนึ่ง
ทุกเรื่องอะไรอ่ะ
มึงช่วยบอกคุณแม่นั่งหน้าด้วย
บอกว่า
ไม่
นี่ตลกนะคุณแม่ไม่ใช่รายการคนอวดผี ก็มึงดูคุณแม่เขานั่งนะ ทำเหมือนกับคณะกูจะไปไม่รอดยังไงไม่รู้
คุณแม่ครับคุณแม่ครับลิเกอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะ
ไม่เกี่ยว
ครับ แม่งฟันกันให้ลืมเลยตรงนู้น
อันนี้มึงไม่รู้จักจริงๆเหรอ
ไม่รู้จัก
อันนี้รู้จักผมมาหลายปี
จริงหรือเปล่าจริง
อันนี้แม่ติ๋มเชียงใหม่
เอ้ยแล้วคุณนู้นน่ะ
แม่ใหญ่ลำปาง
แล้วคนที่ยืนอยู่นู้น
แม่สะอางพิจิตร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แม่ชิดเมืองจันทร์
อยู่ข้างหลังนู้น
แม่จรัญเพชรบูรณ์
ตรงนู้น
แม่จรูนสงขลา
นั่น
แม่บุหงาหนองคาย
อยู่นี่ล่ะ
แม่ละไม้จากเมืองแพร่
ก็นี่
แม่มึงมาไหมเนี่ย ขยันชี้จริงๆที่ผาย
แม่กูมาขายตะโก้อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
ก่อนจะขึ้นเวทีกูปวดทั้งเยี่ยวไง
เป็นไง
แล้วกูก็วิ่งไปตรงนู้นเลย ห้องน้ำมันเต็มไง
แต่พูดถึงเรื่องห้อง
เอ้ยกูวิ่งเข้าไปปุ๊บ อภินิหารแม่งมีจริงจริงเลย
เป็นอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
พระกินเดน
เฮ้ย
เนี่ยมึงบาปกรรมเล่นในวัดในวา
ไม่ได้ไม่ได้
มึงก็ไปว่าพระกินนงกินเนน
เป็นผีปอบมาสิอย่างนั้น
พระก็ไม่เป็นผีหรือไง
เออ
พระกินเนนยังไงวะ
พระปอกเก้าเนนปอกแปด
โอ้ มาเล่นการพนันไม่ใช่ที่นี่ที่อื่น
ห้องน้ำ
แต่พูดถึงห้องน้ำเมื่อกี้
เป็นไง
วิ่งจะเข้าห้องน้ำกับห้องน้ำก็หายากเหลือเกินที่นี่
เป็นไง
เข้าไปเด็กมันยืนเล่นอยู่หน้าห้องน้ำเราก็ปวดท้องเต็มที่
อ่ะฮะ
ครับบอกไอ้หนูไอ้หนูหลบหน่อยนะจะเข้าห้องน้ำ นิ่งไม่สนใจนั่งเล่นเหมือนเดิม
เอาลูกทำไงอ่ะ
นึกได้
นึกว่า
แม่เคยบอกไว้จะดุเด็กต้องขู่
ครูยังไง
ไอ้หนูหลบเลยถ้าไม่หลบเดี๋ยวน้ากินตับ
เป็นไง
โอ้ยเด็กแม่งไม่กลัวแม่งสวนกลับหน้าแทบหงาย
สวนว่ายังไง
กินแต่ตับตีนไม่กินอ่ะนะ
เด็กนี่นักเลง
นักเลง
แต่พูดถึงเรื่องห้องน้ำ ช้ำใจ
ช้ำใจทำไม
ห้องน้ำข้างหลัง
ครับ
มีอยู่5 ห้อง
ห้าห้อง
สุดยอดมาก
เป็นยังไง
ห้องแรกผมเข้าไปนะ
เป็นไง
สุดยอดจริงๆมีขัน
มีขัน
มีน้ำ
มีน้ำ
มีไฟ
มีไฟ
แต่ไม่มีกร
ไม่มีกร
กูก็ย้ายห้องไง
ย้ายห้องไป
ไปห้องที่สอง
ห้องที่สอง
สบายใจขึ้นแล้ว
ทำไม
มีกร
มีกร
มีน้ำ
มีน้ำ
มีไฟ
มีไฟ
แต่ไม่มีขัน
ย้ายห้อง
กูก็ต้องย้ายห้องที่สาม
เออ ห้องสามไง
เข้าสามปั๊บ มีขัน
มีขัน
มีกร
มีกร
มีไฟ
มีไฟ
แต่ไม่มีน้ำ
น้ำไปไหนวะ
กูเลยย้ายห้องเลย
ย้ายอีก
ไปห้องที่สี่
ห้องที่สี่
สบายใจกูแล้ว
ทำไม
มีครบทุกอย่าง น้ำมี
น้ำ
ไฟมี
ไฟ
ขันมี
ขัน
กรมี
กร
ขี้ยังมีเลย
ไอ้อิมดูให้ดีขี้หรืองูเห่า
กูก็ไม่รู้ทำไงไอ้เหี้ยปวดหนักแล้วมันมีอยู่5 ห้องกูก็ตัดสินใจเข้าไปห้องที่
เข้าไปห้องที่ห้าเป็นไง
เออ
5คุณพระช่วย
ครับ
หัวใจแทบวาย
เป็นไง
มีน้ำ
อ่า
มีไฟ
อ่า
มีขัน
อ่า
โถขี้หายไปไหนครับ
อ่า ไอห้องห้ามันห้องอาบน้ำ
อะไรสิ
มันห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำไอ้ชิบหายไม่น่าอะไรไอ้ที่ฉีดตูดแม่งอยู่สูงเหลือเกิน
มันไม่มีโถ อันนั้นมันฝักบัวไอ้บ้า
เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งเล่นอะไรจนกว่าคุณแม่จะได้นั่ง
แม่หาที่นั่งอยู่
ใช่เปล่าวะ
คุณแม่นั่งยังครับ
ใช่เปล่าครับ
คุณแม่นั่งอ้าวนั่งแล้วเล่นต่อเลย
อ๋อ
ให้เกียรติคุณแม่นะ
แต่คุณแม่ดูเห็นเป็นอย่างนี้นะน่ารักนะจริงๆคนแก่นี่น่ารัก
น่ารักยังไงวะ
ขนาดข้างบ้านเลย
อ่า
มีตากับยายคู่หนึ่ง
ตากับยาย
ก่อนที่จะเป็นตากับยายสมัยนั้นกูเห็นเขายังสาวๆ
อ่า
ด่าผัวทะเลาะผัวตีกัน พูดง่ายเอือมละอา
เอือมละอา
อะไรวะ
ไม่มีอะไรก็เล่นของเราไป
พอตีกันกูก็เอือมละอา
อ่า
ทุกวันนี้อายุ70กับ80แล้ว
ก็ยังตีกันอยู่
ตีกัน
ตีกันเหมือนเดิม
แต่คนแก่นี่ตีกันน่ารักนะ
ตีกันน่ารักยังไงวะ
ผัวเดินไปนู่นแล้วเมียยังงกงกไล่ตี
เขาก็ช้าตามอายุเขา
ชีวิต เดี๋ยวคุณแม่ครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ดีครับแม่
คุณแม่อย่ามือเท้าคางฮะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนชีวิตจะไปไม่รอดยังไงไม่รู้เลย
แม่บอกตลกอะไรวะเฮียยิ่งเล่นยิ่งปวดฟัน
แต่พูดถึงเรื่องครอบครัวนี่เอาจริงๆนะครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันแรกเป็นสถาบันพื้นฐานของสถาบันใหญ่ๆก็แล้วแต่แต่พูดถึงครอบครัวผมนึกถึงเมียผม
ถูกต้อง ทำไมเมียคุณเป็นไง
พูดถึงเมียผมแล้วจริงๆเอาจริงๆไม่ได้เอาเมียมานินทาหรือว่าว่าให้คนอื่นฟัง
อ่าฮะ
เมียผมเนี่ยความจำไม่ค่อยดี
ยังไงอ่ะ
จริงๆนะสมัยก่อนคบกันใหม่ๆก็ความจำดีปกตินะแต่งงานกันได้3
อ่าฮะ
ปีเจอหมาเรียกหมาเจอแมวเรียกแมว
เป็นยังไง เนี่ย ถูกต้อง
วันนั้นผมกลับบ้านตี 3สะกิดลูกบอกนั่นไอ้เหี้ยเข้าบ้าน
เมียคุณความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดี
แต่เมียผมนี่
ทำไมครับ
เห็นแดนเซอร์สาวสวยไหม
เห็นครับ
นักร้องสาวสวย
อ่าฮะ
คนที่นี่อย่างคุณพี่น่ารักมาก
น่ารักครับ
ไปดูเมียกูที่
อ๋อน้ำกระท่อมช้างมีกัญชาไหมครับ
อะไรนะ
เฮ้ย เขาเพิ่งปลดล็อกได้ไม่กี่วันที่ผายเอาแล้วเหรอ
ขอบคุณมากคุณพี่ ร้านอะไรนะฮะ ร้านกระท่อมช้างแดงตำรวจจับเลยฮะ
ไม่เกี่ยว
อะไรเจ๊
เขาปลดล็อกแล้ว
เอาเหรอ
อะไรนะครับ กระท่อมช้างแดง ไม่กินกระท่อมเอาตังค์200
เขาเอามาให้ก็ดีเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
แต่พูดถึงเรื่องเมียที่นี่พูดตรงๆคนที่นี่สาวสวยน่ารักเยอะ
ครับ ครับผม
เห็นสาวๆสวยๆกูอยากจะกลับไปฆ่าเมียกูที่บ้าน
ไปฆ่าทำไมเมีย
เจ้าเมียกูไม่สาวไม่สวยเหมือนแดนเซอร์เหมือนคนที่นี่ เมียกูไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไงวะ
แก่
ธรรมดาคนอื่นเขาก็แก่เยอะแยะ
เมียกูแก่ไม่แก่เปล่าเนี่ย
ทำไม
แก่แก่
โอ้โหเน้นเลยว่าแก่
จะเลิกก็เลิกไม่ได้จะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้
ทำไมทิ้งไม่ได้อะ
ก็ตอนแต่งงานแยกหอแม่กูก็สั่งไว้
สั่งไว้ว่า
ไอ้น้อยเอ้ยเป็นตายร้ายดียังไงก็แล้วแต่ มึงอย่าทิ้งเพื่อนแม่นะลูก
นี่มึงกดเพื่อนแม่ทำเมียเลยเหรอ
และตอนนี้แม่กูอายุ
75
75และเมียกูเรียนห้องเดียวมากับ
เฮ้ย
แต่ที่เอาไว้เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
เพราะอะไร
สุดยอดครับ
สุดยอดเรื่องอะไร
ที่ดินบางบัวทองนี่40 กว่าไร่
40 กว่าไร่
ตึกเมืองทองธานีตั้งแต่ชั้น 1ยันชั้น 5และทุกตึกนี่ของมันหมดเลย
ของเขาหมด
ของมันเลยอยู่กับมัน3 ปี ขยบ
อ้าวไอ้ที่แดกน้ำกระท่อมตายซะแล้ว แล้วเขาจะขายได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เอามีแต่เขาสู้แดดไอ้เหี้ยสู้ไม่ไหว
แล้วมุกกูหายไปเลยฉัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเวทีเสียงเพลงเอานักร้องใครพอจะร้องเพลงได้บ้าง ร้องได้เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยมึงตดก็เพี้ยนแล้ว
ไอสัตว์แดกน้ำกระท่อมแล้วดีด ใครอยากมาให้น้ำแดก
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว ไอ้ที่เห็นมันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าดีดน้ำท่อมนะ
ดีดอะไร
ไอ้สัตว์น้ำแข็งติดคอ
ร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่า
เอาร้องเพลง
ครับผม เอาเพลงนี้เดี๋ยว งานนี้งานพุ่มพวงเราเพลงพุ่มพวงได้ไหม
ได้
แต่ผมไม่ได้เนื้อ
ไม่ได้เนื้อ
เพราะว่าเพลงดังๆเนี่ยส่วนมากนักร้องดังๆก็จะร้องกัน นะครับผมก็อยากจะดังแบบ
ไม่ได้อะไรนะ
พุ่มพวงฮะ
ไม่ได้อะไรนะ
ผมไม่ได้เนื้อ
เราไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ท้ายรถมี2 ขีด
อย่ามาปลดล็อกแล้วเล่นกันใหญ่เดี๋ยว
พอปลดล็อกแล้วพี่ศักดิ์เขาเดินพิ้ว
พี่โอ้เดี๋ยวนี้พิธีกรเราสุดยอดมากนะครับผม อ่ะคุณน้อยว่าไงฮะคุณน้อย
ไอ้นั่นเขาหาอุปกรณ์อะไรอ่ะ
อะไรใครจะร้องเพลง
ผมจะร้องเพลง
การจะร้องเพลงพูดตรงๆเลย
ครับผม
มันต้องมีชื่อดูดวงว่าเอ๊ะเราถูกโฉลกกับ
เดี๋ยว
ชื่อ
ชื่อผมมีอยู่แล้วก้าวยุทธยา
ยังไงก็ไม่ดัง
ทำไมอ่ะ
ผมดูอนาคตไปเลยก้าวอยุธยายังไงก็ไม่ดัง
เอ๊ะเพราะอะไร
สังเกตไหมนักร้องดังๆจะมีชื่อสัตว์ไปเกี่ยวข้อง
อ๋อนักร้องดังๆจะมีชื่อสัตว์
อย่างกุ้งสุธิราช
ครับผม
ตั๊กแตนชลดา
โอ้โหดัง
จิ้งหรีดขาววงเทวัน
โอ้โห
กบแท็กซี่
กบไอ้อย่างแม่พึ่ง ก็มีอีกหลายคนที่มีอย่างเงี้ยไปเกี่ยวข้อง
อ๋อต้องเกี่ยวกับชื่อสัตว์ ถ้าผมมีชื่อสัตว์ผมอาจจะดังได้
ดังแน่นอน
อ้าวคุณโปรโมทให้ผมเลยสิอยากดังอยากดัง
อยากดัง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมตั้งชื่อให้
ครับผม
แล้วชื่อเนี้ยพูดตรงๆถูกโฉลกและดังแน่นอน
โอ้โหถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ยคนต้องรู้จักทั่วประเทศ
รู้จักแน่นอน
โอ้เอาเลยนะครับพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวประกาศให้
ครับผม
และช่วงต่อจากนี้ไป ขอเสียงตบมือต้อนรับกับนักร้องคนนี้ครับ ในนามว่า เฮีย เอาร้องไอ้เฮีย
ครับ เฮีย วันนี้ ครับเฮียว้า มันห้วนไปเอามีค่ายไหมมีค่ายไหมอาสยามหรือท็อปไลน์ไดมอนด์แนนซี่แนนซี่อะไรเงี้ย
อ๋อคำว่าเฮียนี่มัน
โอ้มันสั้นมันห้วนนะ
เอางี้ต่อท้ายหน่อย
ครับเอาเครดิตดีๆเลยอ่ะ
เอาชื่อเพราะๆเลยไม่หยาบแล้วอ่ะ
ครับผม
ชื่อต่อท้ายสร้อยแบบสวยๆเลย
ครับผม
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงตบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องคนนี้ครับเฮียจริงๆ
สวัสดีครับผมเฮียจริงๆ ครับวันนี้ ขับรถมาเฮียจริงๆก็ดีใจฮะดีใจ ครับ คือ แบบ รู้จักผมยังครับ ทักทายได้นะครับผมที่เฮีย โถ่ไอ้ควาย
ทำไม
โอ้ชื่อจริงว่าให้ใครก็จะมารู้จัก
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
เอาของแท้มา
ฮะ
มาแล้วของแท้และแน่นอนเลยกับคนนี้ครับ ฝากไว้ด้วยกับทุกคนอาจจะเคยเห็นเขาผ่านหน้าจอทีวีหนังเสาร์อาทิตย์
ครับผมจากวง
หนังจากวง
ครับผม
นะครับกับคนนี้ครับ
ใครฮะ
มาแล้ว
ใครอ่ะ
น้องแฟมน้องแฟม น้องแฟม เด็กนะฮะเล่นละครเรื่องจากวงมาแล้วนี่
ใครที่
เสียงตบมือสักครั้งหนึ่งนี่
เล่นเป็นตัวอะไรวะ
เอ้ามึงไม่เคยดูเหรอ ละครช่องเจ็ด
เรื่องอะไรอ่ะ
ลักษณะวงไง
เล่นเป็นอะไร
เอ้าเป็นเพื่อนพระเอก
เป็นเพื่อนพระเอก เป็นเพื่อนพระเอกหรือเป็นคนตูดพระเอก
เพื่อนพระเอก
อะไร
นี่ ไม่อยากจะบอก ลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชาย ทำคนเดียวเลยไม่มีใครช่วยทำเลยเด็ก
อ้าวแล้วที่พี่ก้าวทำอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย ลูกชายฝากไว้ด้วยนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะน้องเขาอายุเท่าไหร่เรียนอยู่ชั้นไหนกลางคืนเล่นตลกกลางวันถ่ายละครมีเวลาเรียนได้เรียนหนังสือไหม
ได้เรียนไหม
เรียนฮะลูกชายผมเรียนโรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนอะไรวะ
วัดยางคอนแวนต์
มันนานาชาติตรงไหนวะ
อะไรนะ
โรงเรียนวัด
เอาโรงเรียนวัดเหรอเอาไอ้ที่หายกูเห็นว่าสอน ABC กูนึกว่าโรงเรียนนานาชาติ
โอ้โหที่ไหนก็สอนมีความสามารถอะไรมั่งลูกคุณ
อยากจะรวยไหมล่ะ
อยากรวย
ถ้าอยากรวยนี่พูดตามฉันนะสิสามคำกับลูกผมรวยได้เลย
พูดสามคำฉันนะสิรวยได้เลย
รวยเลย
โอ้โห
อยากรวยไหมล่ะ
อยากรวยนี่
อยากรวยยืนแถวเลย
ยืนยืน
เอายืนยืน
เอ้ย ยืนเนี่ย
มึงก็เอาถาดไปตีไอ้เหี้ยฆ่าตัวอยู่กับมัน
แม่งสนที่ผายไอ้เหี้ยวิ่งแม่งรอบวัด
ถ้าอยากรวยพูดตามเลย
เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชาลาเซชาลาเซ
เสียงดังฟังชัดชี้ก็หาตัวเอง
เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชาลาเซชาลาเซ
ใครอยากขี่รถยนต์
ชาลาเซชาลาเซ
ใครเกิดมาเป็นคน
ชาลาเซชาลาเซ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ชาลาเซชาลาเซ
ใครอยากเป็นม้า
มึงอะเซมึงอะเซ
ใครเป็นคนคบไม่ได้
มึงอะเซมึงอะเซ
ใครเป็นคนจังไร
มึงอะเซมึงอะเซ
ใครเป็นผัวแม่มึง
มึงอะเซมึงอะเซ
เห็นไหมมันยังรู้
โอ้โห
มันยังรู้
โคตรมันเลยโคตรมัน
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
โคตรมันเลยโคตรมันอย่างเดียวเลยไม่มีพวกกูเลย
ทำไม เอา
หาย
อันนี้ยังดีเนี่ยค่ะลูก นี่ ไม่ใช่อันนี้ธรรมดาไป
มีกว่านี้อีก
อ๋อโถไม่อยากจะคุยภาษาอังกฤษนี่สุดยอด
ภาษาอังกฤษได้ นายขอลองหน่อย
สีเหลือง
Yellow
นี่เป็นไง สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มีด
อีโต้
ชุดชั้นในผู้หญิง
ยางวาโก้
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มีด
อีโต้
ชุดชั้นในผู้หญิง
ยางวาโก้
แล้วถ้าเกิดแม่มึงมีชู้
ยิงแม่ให้หมดโม่
ยิงแม่ให้หมดโง่
ได้เหรอ
แล้วถ้าเกิดกูติดคุก
รามโต
เด็กมันฉลาดไงมัน
ได้เหรอขอทดสอบได้ไหม อย่างนับเลขนี้ได้ไหมภาษาอังกฤษอย่าง 1 2 3 4 5
One two three four five
6
six
8
seven.
เฮ้ย 8ที่ไหนเซเว่นวะ